สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะฮะเซลท็อปนะครับจากบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะครับรถมือสองจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัว Honda CR-V สองจุดศูนย์ S นะฮะรถโฉมปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับรถคันนี้นะฮะเป็นโฉม generation ที่ สี่ แล้วนะครับตอนนี้วันนี้เราจัดมาให้แล้วนะฮะใครที่มองหารถ SUV สวยๆแบบนี้อยู่นะครับไม่ควรพลาดกับคลิปนี้จัดไป เดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่างๆของเจ้า crv นะฮะตัว Gen สี่ คันนี้นะครับว่ามีข้อแตกต่างจากรุ่นก่อนๆอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนแรกก่อนเลยนะฮะตัวโคมไฟหน้านะฮะตัวนี้เป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับ กระจังหน้าเป็นทรงใหม่นะฮะตัวนี้เป็นแบบโครเมียมสามเก้าก็ชุดอของตัวนี้นะฮะ รูปแบบเส้นสายต่างๆนะฮะก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวโครงสร้างนะฮะของตัวรถนะครับที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะจากรุ่นก่อนๆนะครับผมตัวนี้เป็นล้อแม็กนะฮะเป็นล้อแม็กเลยนะครับล้อแม็กจะเป็นสี two-tone นะฮะเป็นสีเทานะครับแล้วก็ตัดกับเป็นสีโครเมียมนะฮะแล้วก็รัดด้วยยางยี่ห้อดันลอปนะครับเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับเป็นยางปีสองพันสิบเก้านะครับ ส่วนตัวกระจกมองข้างนะครับก็เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะฮะตัวนี้ตัวกระจกมองข้างนะฮะก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ แอล อี ดี ให้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ก็คือตัวนี้มีบันไดข้างมาให้นะฮะเป็นบันไดเสริมข้างมาเรียบร้อยนะฮะตกแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของเจ้าตัว crv คันนี้นะครับว่าด้านหลังเป็นยังไงนะครับ ความกว้างความเดิมของด้านหลังของด้านท้ายคันนี้นะฮะ อันดับแรกเลยนะครับให้ดูความเดิมของรถกันก่อนนะฮะนี่ หัวน็อตนะครับไม่เคยมีรอยแกะขันมาก่อนนะครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์คท้ายสวยเดิมนะคะตัวนี้โช้คเดิมจากโรงงานด้วยนะครับไฟท้ายเดิมนะฮะไม่เคยมีการแกะเปลี่ยนนะครับผม ด้านหลังนะฮะตัวนี้นะฮะก็จะมีช่องตะข่ายนะครับเอาไว้วางสัมภาระได้บางส่วนนะครับแล้วก็เบาะนะฮะสามารถพับได้นะครับพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะฮะพับเรียบได้เลยนะครับ มีฐานหลังมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับผม ล้อแม็กนะฮะตัวนี้เป็นยางอะไหล่นะครับเป็นแบบแม็กเลยนะฮะตัวนี้นะฮะ
morning light music dot i o.
เดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในนะฮะของรถคันนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม รถคันนี้นะฮะตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำเดิมจากโรงงานนะฮะ เป็นเบาะหนังสีดำนะฮะภายในดำนะครับผม ซอกในประตูเดิมจากโรงงานนะฮะหัวน็อตไม่เคยมีการแกะขันเลยนะครับรถคันนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเบาะหลังแถวสองนะครับ เบาะหลังแถวสองก็เช่นกันนะฮะยังคงสภาพดีอยู่นะครับเป็นเบาะหนังเช่นกันนะฮะสีดำเดิมจากโรงงานนะครับ เบาะสามารถพับเรียบได้นะฮะเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ แล้วก็มีแอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าตัว Gen สี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันต่างๆของรถคันนี้กันนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ที่เห็นเด่นๆเลยนะครับตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับจอ Android ขนาด สิบ นิ้วโดยประมาณนะฮะประมาณ สิบ นิ้วนะครับคันนี้นะฮะ ก็ฟังก์ชันการทำงานมีให้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงต่อบลูทูธดูแผนที่นะฮะสามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับตัวแอร์นะฮะก็จะเป็นแอร์แบบอนาล็อกอยู่นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ เกียร์อัตโนมัตินะฮะที่เป็นแบบ ซี วี ที นะครับ ตัวนี้นะฮะคอนโซลสวยนะครับเป็นคอนโซลดำนะฮะสีดำเดิมโรงงานเลยนะฮะไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่ารอยแตกร้าวเลยนะครับผม รถคันนี้มาพร้อมกับพวงมาลัยที่เป็นแบบ multifunction นะครับก็มีสวิตช์นะฮะควบคุมเครื่องเสียงนะครับแล้วก็มีปุ่มนะฮะปรับโหมดนะฮะตรงจอกลางของรถคันนี้นะครับอ่าเลือกโหมดฟังก์ชันการทำงานนะฮะว่าเราจะดูเมนูอะไรของรถรุ่นนี้นะครับของรถคันนี้นะครับ แล้วก็มี Cruise Control นะฮะปุ่มล็อกความเร็วนะครับเรามาดูเลขไมล์กันดีกว่านะฮะตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับผมถือว่าไม่เยอะนะฮะกำลังดีนะครับกับรถขนาดนี้นะฮะเป็นรถ suv รถครอบครัวที่ใช้งานเป็นประจำทุกวันนะครับผม ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราไปดูสภาพห้องเครื่องกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับติดตามกันไปดูเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพห้องเครื่องนะครับผมรถคันนี้เป็นรถเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เป็น สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะฮะให้กำลังม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้านะครับผมคันนี้นะฮะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่เป็นแบบเบรก เอ บี เอส นะครับ รถคันนี้เดิมนะฮะรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับผมคานหน้าเดิมนะครับ ตะเข็บต่างๆยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะฮะฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับหัวน็อตเดิมจากโรงงานเช่นกันนะฮะ ให้ดูความเดิมของรถคันนี้กันก่อนเลยนะครับเครื่องยนต์ยังสวยนะครับสภาพห้องเครื่องยังสวยสดเหมือนเดิมเลยนะครับผมรถคันนี้การันตีคุณภาพเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้าตัว Honda CR-V สองจุดศูนย์ S นะฮะรถโฉมปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับและยังเป็นโฉมเจเนอเรชันที่ สี่ แล้วนะครับคันนี้นะฮะตอนนี้นะครับราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะจากราคาปกติอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแถมตอนนี้นะฮะเรามีโปรโมชั่นส่วนลดแคมเปญมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นขับฟรี เก้าสิบ วันนะฮะหรือว่าจะรับเป็นส่วนลดดอกเบี้ยนะครับนานสูงสุด สิบสอง เดือนนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เรามีแถมให้เลยนะฮะบริการรถช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะตอนนี้มีบริการให้ฟรี หนึ่ง ปีนะฮะทั่วประเทศเลยนะครับไม่ว่ารถลูกค้าจะเกิดเสียอุบัติเหตุน้ำมันหมดแบตหมดที่ไหนของประเทศไทยนะฮะเรามีเจ้าหน้าที่มาคอยให้ความช่วยเหลือลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผม เอาละฮะสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะก็ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะฮะฝากติดตามเพจทางช่องทางแฟนเพจ Facebook นะครับรถมือสองต้องเจริญยนต์นะครับหรือว่าช่องทาง YouTube นะครับบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะครับแล้วก็เป็นเบอร์โทรติดต่อนะฮะศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ เก้า สอง สาม นะครับผมก็ถ้าใครสนใจนะฮะอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะฮะก็โทรมาหรือว่าติดต่อมาทางเพจของเราได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับก็ฝากเจ้า crv คันนี้ไปเป็นอีกหนึ่งคันนะฮะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับลูกค้าที่มองหารถครอบครัวนะฮะสวยๆแบบนี้อยู่นะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ